ปกติเวลาจะอุ่นอาหารเพื่อนๆใช้วิธีอุ่นกันแบบไหนบ้างคะ
หาร วันนี้เราจะมาแชร์การอุ่นอาหารแบบง่ายมากๆกลับ
ที่จะทำให้อาหารค้างคืนมาให้คืนสภาพสดใหม่น่าทานเหมือนเดิมมื้อเช้าที่เร่งรีบแบบนี้เราว่าจะอุ่นขนมปังหน้าหมูที่ทำไว้เมื่อวานมาอุ่นทานสักหน่อยค่ะ
พร้อม สำหรับ นี้ ที่
เราจะใช้ของ
ค่ะ
BALMUDA REBAKER ไม่ใช่เตาอบนะ
อันนี้
ความพิเศษของน้องตัวนี้เขาสามารถควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำเพื่อให้ได้ความร้อนที่เหมาะสมที่สุดแม้แต่อาหารทอดพิซซ่าหมูทอดที่เย็นเปียกแฉะก็สามารถนำมาให้กลับมาร้อนและอร่อยด้วยเนื้อสัมผัสแถมยังมีให้เลือกถึง
นะ ภูมิ แม้ ที่ อุ่น เดิม
ห้า โหมดเลยนะโหมด
ทั้ง
toast โหมดชีสโหมด rebake โหมดเตาอบและโหมดทอดอาหารใช้งานง่ายมากแค่กดเพียงปุ่มเดียวที่รอเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นต่อได้
โทษ หาร ช่วง เราจะใช้เป็นโหมด fry นะ
ที่จะทำให้อาหารทอดกลับมากรอบนอกนุ่มในการควบคุมเครื่องที่ทำให้ความร้อนด้านบนและด้านล่างได้อย่างแม่นยำ
เพราะใช้ และ และคืนรสชาติของอาหารให้สดใหม่
โดยการเพิ่มความร้อนภายในสูงไม่ทำให้ด้านนอกไหม้
โดย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหาร
เช่นหมูทอดชิ้นหนาๆหรือไก่ทอดชิ้นใหญ่สามารถนำมาอุ่นได้อย่างสมบูรณ์แบบ
สามารถ ซึ่งตอนนี้ BALMUDA REBAKER
เข้าไทยแล้วนะคะมีสองสีขาวและดำสามารถหาซื้อได้แล้วที่ Power Buy Central The Mall หรือตัวแทนจำหน่ายส่วนใครสายช็อปออนไลน์ออนไลน์แพลตฟอร์มแอปส้มแอปฟ้าใครสนใจเตรียมตัวกดได้เลยนะ
ขาว ที่ ส่วน ออนไลน์ หาก